และในรอบนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันระยะนะครับมาดูครับจรวดของใครจะพุ่งได้ไกลที่สุดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เสียงพร้อมเพรียงกันมากเลยวันนี้ ชาวแก๊งทิกเกอร์โชว์ของเรานะครับมีของเล่นที่ง่ายๆนะครับที่สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับเอามาเล่นให้ได้ดูกันอีกแล้วครับนั่นก็คืออะไรครับ
จรวดครับ
ใช่แล้วครับการพับจรวดนั่นเองครับเด็กๆคนไหนนะครับที่ยังพับไม่เป็นตอนนี้เดี๋ยวมาพับไปพร้อมๆกับพวกเราเลยครับแล้วเดี๋ยวมาแข่งกันว่าใครจะพุ่งได้ไกลและล่อนได้นานกว่ากันพร้อมหรือยัง กดถูกใจครับกดถูกใจอ่าแล้วกดถูกใจแล้วมาสนุกกันอ่ามาเลยครับเดี๋ยวแจกกระดาษ กระดาษใบนี้นะครับเป็นกระดาษรีไซเคิลนะครับที่อ่าเป็นกระดาษที่ใช้งานใช้งานแล้วนะครับ พอโอเล่เก็บเอามาเอามาพับจรวดได้ครับ ตอนนี้นะครับแจกกระดาษกันคนละหนึ่งใบแล้วใครพับเครื่องบินเป็นยกมือขึ้น อ่าทุกคนพับเป็นนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูครับเครื่องบินของแต่ละคนจะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับพับจรวดรูปทรงถ้าไม่เหมือนกับพวกเรานะครับมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่ามีรูปทรงอันไหนที่แปลกๆแล้วก็สามารถล่อนได้นานพุ่งได้ไกลนะครับ มาบอกกันไว้ด้วยนะครับอ่าตอนนี้เดี๋ยวมาดูพวกเราพับกันก่อนครับ นี่อันนี้เป็นจรวดของบอสนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูของคนอื่นครับคนอื่นรูปทรงหน้าตาจะเป็นไงครับ อ่าตอนนี้ของก้าเสร็จเรียบร้อยอีกแล้วครับหนึ่งลำนี่รูปทรงสวยงามครับแปลกตาเดี๋ยวไประบายสีกันต่อครับอ่าเดี๋ยวเหลือของใครที่ยังไม่เหมือนเดี๋ยวมาดูครับ เดี๋ยวมาดูของปาล์มอีกคนหนึ่งปาล์มไม่เหมือนใครครับอ่ามาดูวิธีการพับจรวดของปาล์มนะครับอ่าลงมือเลยครับ อ่านี่ครับเป็นจรวดนะครับของปาล์มเป็นจรวด เดี๋ยวมาดูของลีโอครับลีโอจะเป็นจรวดสองหัวอ่าเดี๋ยวของลีโอเป็นเครื่องบินสองหัวนะครับนี่ อ่าตอนนี้ครับของลีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อ่าตัวนี้นะครับเป็นจรวดแบบสองหัวนะครับอ่ามาขอดูหน่อย นี่วิธีการพับ ก็ดูตามแบบนะครับที่ สาธิตการพับไปถ้าใคร ที่พับเป็นรูปทรงที่แปลกๆกว่านี้อีกนะครับมาคอมเมนต์บอกกูด้วยว่ามีรูปทรงที่เท่กว่านี้แล้วก็บินได้ดีกว่านี้นะครับอ่ามาบอกพวกเราด้วย อ่าตอนนี้นะครับจรวดของพวกเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือลงสีครับตอนนี้กำลังจะลงสีกันของบางคนก็ลงเสร็จเรียบร้อยบางคนยังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวไปทำการแข่งกันเดี๋ยวจะไปแข่งกันที่ลานกว้างครับการแข่งขันจะแบ่งเป็นสองรุ่นก็คือ อ่าเครื่องบินพุ่งไกลนะครับกับล่อนได้นานอ่าตอนนี้พร้อมกันหรือยัง อ่าถ้าพร้อมแล้วไปเลย
โอ้ ชนะไกลสุด
ตอนนี้นะครับพวกเรามาอยู่กันที่สนามหญ้านะครับเป็นลานกว้างนะครับมา เล่นจรวดกันเดี๋ยวมาทำการตอนนี้ซ้อมกันก่อนซ้อมกันก่อนครับ จะเริ่มทำการแข่งขันแล้วใครจะเล่นเป็นคนแรกครับ อ่าโอเคพี่นายก่อนให้พี่นายก่อนครับ คอยดูด้วยนะครับของพี่นายจะเป็นการแข่งขัน ล่อนนะครับล่อนได้นานนะครับโอเคพร้อมพี่นายพร้อมครับ สามสองหนึ่งครับ โอ้ นานอยู่ครับนานอยู่ไปได้ไกลด้วยอ่าต่อไปครับผู้เข้าแข่งขันคนที่สองใครครับ อ่ะพร้อมครับพร้อม เพื่อนๆคอยดูด้วยนะครับ สาม สองหนึ่งไปครับ โอ้อันนี้อันนี้ไม่นานเท่าไหร่ครับ อ่าต่อไปอ้าวปาล์มครับปาล์ม อ่าสามสองหนึ่ง
สามศูนย์
โอ้โหของปาล์มของปาล์มเป็นจรวดนะครับอันนี้ต้องมาแข่งพุ่งไกลแล้วอ่าทิกเกอร์ทิกเกอร์ครับ โอ้โหควงสว่านไปเลยครับ โอ้มีสองลำอ้าวล่วงตรงนี้เอง อ่าต่อไปครับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปเบียร์ครับเบียร์ ตอนนี้เป็นการแข่งขันแบบล่อนนานนะครับ โอ้อันนี้พอได้พอได้ครับ อ่าต่อไปบอสนะครับบอส สามสองหนึ่งไป โอ้ยหัวทิ่มหัวทิ่มอ่าต่อไปไลออนครับ อ้าวล่วงตรงนี้เองอ่ะอีกลำหนึ่ง โอ้พอได้พอได้อ่ะต่อไปลีโอครับ <laughs> ลีโอล่วงข้างหน้านี่เอง เอาเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อ่ะหลังจากเมื่อกี้ซ้อมกันไปแล้วครับ แต่ทิศทางลมแล้วก็วิธีการขว้างจะไม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผู้นำยังเป็นพี่นายอยู่จรวดของพี่นายครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรูปทรงจรวดพี่นายก่อน นี่นะครับ จรวดของพี่นายที่พุ่งล่อนได้ล่อนได้นานนะครับเมื่อกี้นี้อ่ะเดี๋ยวให้พี่นายโชว์อีกรอบหนึ่งครับ นี่เดี๋ยวมาดูพี่นายนะพี่นายจะโชว์ล่อนนานครับ ทุกคนดูทุกคนดู สามสองหนึ่งครับไป โอ้ย เกือบไปลงที่น้ำเลยครับ อันนี้พุ่งดีครับล่อนล่อนดีของนายล่อนดีครับแล้วก็อยู่ที่วิธีการขว้างด้วยนะครับอ่าพี่นายพี่นายพุ่งพุ่งไกล และในรอบนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันระยะนะครับมาดูครับจรวดของใครจะพุ่งได้ไกลที่สุดครับพร้อม สาม สองหนึ่งไป โอ้โอ้โห มีอยู่ลำหนึ่งครับนี่มาไกลมากมาดูครับเป็นของใคร เป็นของปาล์มครับโอ้โหปาล์มมาได้ไกลมากเลย นี่ครับจากตรงนี้ไปประมาณสิบห้าเมตรได้ครับโอ้ เป็นจรวดครับมาได้ไกลมาก อ่ะเด็กๆครับและในคลิปนี้นะครับการประดิษฐ์จรวดและเครื่องบินของพวกเรานะครับต้องขอจบการรีวิวไว้เท่านี้ก่อนนะครับและในคลิปหน้านะครับพวกเราจะหาของเล่นอะไรที่สนุกสนุกนะครับมาทำการรีวิวและเล่นให้ดูแบบนี้อีกนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอกำลังใจนะครับอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์
ใช่แล้วครับกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยคลิปนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย